ท่านก็พูดถึงว่าในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยและจังหวัด Chiang Mai จากผลโพลมาเป็นท่องเที่ยวเป็นเป็นสถานที่ที่อยากมามากที่สุดในช่วงปีใหม่ตอนนี้ในในส่วนของอุทยานทั้งหมดในในพื้นที่เนี่ยเรามีมาตรการแล้วก็พูดถึงว่าจะดูแลยังไงโดยเฉพาะ ไวรัสโควิดขนาดนี้ครับ
ครับก็ ในส่วนมาตรการในการ รองรับและก็รักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่ เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติ พื้นที่ที่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ อุทยานแห่งชาติที่มีเป็นที่นิยมของ พี่น้อง นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาทางภาคเหนือก็ ได้แก่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังอุทยานแห่งชาติพระพรหมปก หรืออุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ และหลายๆแห่งที่มีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนั้นตอนนี้มาตรการต่างๆ พวกทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้กำหนดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ป้องกันความปลอดภัย ทั้ง การคมนาคมการจราจรต่างๆนะครับก็มีการตรวจสอบ ยานพาหนะต่างๆที่จะขึ้นบนที่เขาสูงชันนะครับต้องตรวจ ให้มีสภาพที่พร้อมที่จะ ในการที่จะ รับ ผู้โดยสารหรือว่า นักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปนะครับต้องพร้อมในสภาพที่ รถต้อง เช็คระบบยางเบรกคลัตช์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนขับเนี่ยครับก็ต้องมีการควบคุมไม่ให้ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ควรจะศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับในการที่จะขึ้น สภาพที่เขาสูงชันนะครับ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวนั้นก็ควรจะตรวจสอบสภาพร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจนะครับหอบหืดต่างๆก็ควรจะ ตรวจเช็คร่างกายนะครับก่อนที่จะ ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น ที่อุณหภูมิต่ำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มาตรการในการป้องกัน โรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี้ย ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามที่คณะกรรมการ เกี่ยวข้องกับการมาตรการในการดูแลรักษาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้อง ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่า ไม่ให้มีการสัมผัสโดยตรงนะครับแล้วก็อย่างยิ่งก่อนจะเข้าไปผ่านด่านต่างๆนั้นทางด่าน ตรวจของอุทยานแห่งชาติก็จะมีการ ตรวจสอบวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็แนะนำต่างๆในการ ดำเนินการที่จะอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งนั้นครับ
ค่ะผอคะอยากให้พูดถึงค่ะอย่างเช่นการจัด